วิทยาศาสตร์และอวกาศยังคงเต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับ ที่รอให้มนุษย์อย่างเราได้ค้นพบ วันนี้ช่อง World of Science ได้คัดสรรข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากกันในสไตล์พอดแคสต์เพื่อให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อนนอนแบบชิลๆแต่ได้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และอวกาศ แต่ก่อนจะเริ่มเรื่องอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และทั้งนี้เพื่อนๆยังสามารถสมัครสมาชิกกันได้อีกด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วเรื่องที่เราจะพาไปสำรวจกันในวันนี้ก็คือ
เหตุผลที่เราไม่มีวันเดินทางได้เร็วกว่าแสง ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และสิ่งที่ยังไม่มีคำตอบ มนุษย์เฝ้ามองท้องฟ้าและใฝ่ฝันถึงการเดินทางข้ามดวงดาว หลายคนตั้งคำถามว่า เหตุใดยานอวกาศของเราจึงยังไม่สามารถทะยานเร็วกว่าความเร็วแสงได้ ทั้งที่ในภาพยนตร์ไซไฟมันดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายดายเพียงชั่วพริบตา แต่คำตอบของมันกลับซ่อนอยู่ในกฎเพื่องขามของจักรวาล ที่เปลี่ยนทุกสิ่งไปตลอดกาล ความเร็วแสงในสุญญากาศคือขีดจำกัดสูงสุดที่ธรรมชาติกำหนดไว้ ตัวเลขนี้อยู่ที่ประมาณ 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที เร็วเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ มันไม่ได้เพียงเป็นค่าทางฟิสิกส์ แต่คือกฎที่ควบคุมทุกอนุภาคในจักรวาล ไม่มีสิ่งใดที่มีมวล จะสามารถก้าวข้ามเส้นแบ่งนี้ได้เลย อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์คือผู้ที่เปิดเผยความลับนี้ต่อโลก ด้วยทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ ที่เปลี่ยนความเข้าใจของมนุษย์ต่อเวลาและอวกาศ เขาได้ชี้ให้เห็นว่า ความเร็วของแสงนั้นเป็นสิ่งคงที่สำหรับทุกผู้สังเกต ไม่ว่าคุณจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าใด แสงก็ยังคงเร็วเท่าเดิมเสมอ เมื่อวัตถุเริ่มเคลื่อนที่เร็วขึ้น มันไม่ได้เพียงเร่งความเร็วเท่านั้น แต่มวลของมันจะเริ่มเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนของความเร็วที่สูงขึ้น และเมื่อเข้าใกล้ความเร็วแสง มวลนั้นจะเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีขอบเขต จนกระทั่งการเคลื่อนที่ต่อไปต้องใช้พลังงานในปริมาณที่ไม่มีที่สิ้นสุด ลองจินตนาการถึงยานอวกาศที่เร่งตัวด้วยพลังทั้งหมดที่มนุษย์สามารถสร้างได้ ยิ่งมันเข้าใกล้แสงมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งหนักขึ้น หนักจนยากจะขยับ พลังงานที่ต้องใช้เพิ่มขึ้นในอัตราที่เกินกว่าที่จักรวาลจะมอบให้ นี่คือกำแพงที่ไม่มีใครสามารถฝ่าข้ามได้ หากเราพยายามจะเร่งวัตถุให้ถึงความเร็วแสงจริง ๆ มวลของมันจะกลายเป็นอนันต์ในทางคณิตศาสตร์ และการทำให้สิ่งที่มีมวลอนันต์เคลื่อนที่ได้ ต้องใช้พลังงานที่เป็นอนันต์เช่นกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงในจักรวาลของเรา กฎของฟิสิกส์นี้ไม่ได้ถูกตั้งขึ้นโดยมนุษย์ แต่มาจากโครงสร้างของจักรวาลเอง ทุกอนุภาค ทุกแรง ทุกมิติ ถูกกำหนดให้สอดคล้องกับขีดจำกัดนี้ แม้แต่แสงเองก็ไม่ได้แซงตัวเองได้ มันเพียงเดินทางในเส้นทางที่เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ หากวันหนึ่งเราทำได้เร็วกว่าความเร็วแสงจริง ๆ ผลที่ตามมาจะไม่ได้มีเพียงการเดินทางข้ามกาแล็กซี แต่มันอาจทำลายความเป็นเหตุเป็นผลของจักรวาลทั้งหมด เวลาอาจไหลย้อนกลับ และสิ่งที่เกิดขึ้นอาจไม่เกิดขึ้นอีกเลย ในฟิสิกส์มีสิ่งที่เรียกว่ากรงแสง มันคือขอบเขตของสิ่งที่เหตุการณ์หนึ่งสามารถส่งผลถึงได้ในอนาคต ถ้าเราก้าวออกนอกกรงแสงได้ หมายความว่าเราสามารถเห็นหรือเปลี่ยนอดีตได้ และนั่นจะสร้างความขัดแย้งทางตรรกะที่จักรวาลไม่สามารถยอมรับได้ ลองคิดถึงการย้อนเวลากลับไปฆ่าปู่ของตนเองก่อนที่คุณจะเกิด ถ้าคุณทำได้จริงๆ แสดงว่าคุณจะไม่เกิดขึ้นมาเพื่อทำสิ่งนั้น มันคือความขัดแย้งที่เรียกว่า พาราด็อกซ์แห่งเวลา และนี่คืออีกเหตุผลหนึ่งที่จักรวาลปกป้องความเร็วแสงไว้เป็นขีดจำกัดสูงสุด แสงจึงเป็นสิ่งพิเศษ มันไม่มีมวล ไม่ต้องแบกภาระของแรงเฉื่อย มันสามารถทะยานด้วยความเร็วสูงสุดโดยไม่ต้องใช้พลังงานอนันต์ ในขณะที่ทุกสิ่งที่มีมวลต้องต่อสู้กับแรงโน้มถ่วงของพลังงาน นี่คือเหตุผลที่ทำไมเราจึงมองเห็นแสงเดินทางได้ แต่ไม่ใช่เราเอง แม้จะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ แต่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่หยุดใฝ่ฝัน เขาค้นหาหนทางอื่น ๆ ที่อาจทำให้การเดินทางระหว่างดวงดาวเกิดขึ้นได้ โดยไม่ต้องละเมิดกฎของฟิสิกส์ หนึ่งในแนวคิดนั้นคือ Warp Drive Warp Drive ไม่ได้เร่งยานให้เคลื่อนที่เร็วกว่าแสงโดยตรง แต่มันบิดเบือนกาลอวกาศรอบๆยาน ทำให้พื้นที่ด้านหน้าหดตัวและด้านหลังขยายออก ราวกับยานกำลังโต้คลื่นของอวกาศเอง แนวคิดนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากสมการของไอน์สไตน์ที่แสดงให้เห็นว่า มวลและพลังงานสามารถโค้งงอนอวกาศได้ ถ้าเราควบคุมการบิดเบือนได้ ก็อาจกระจายให้เป็นฟองอวกาศทำให้ยานเดินทางไปบนมันได้ โดยตัวมันเองไม่ได้เคลื่อนที่เร็วกว่าแสง อีกแนวคิดหนึ่งคือ รูหนอน มันคืออุโมงค์ในกาลอวกาศที่เชื่อมสองจุดห่างไกลเข้าด้วยกัน หากมีอยู่จริง มันจะทำให้เราข้ามกาแล็กซีได้ในพริบตา แต่การสร้างหรือรักษารูหนอนไว้ต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าสถานเชิงลบ สถานเชิงลบเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยถูกค้นพบจริง มันมีพฤติกรรมตรงข้ามกับสถานทั่วไป เช่นผลักแทนที่จะดึงดูด และต้องใช้ในปริมาณมหาศาลเพื่อค้ำโครงสร้างของรูหนอน ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นเพียงแนวคิดในสมการเท่านั้น ถึงอย่างนั้น แนวคิดเหล่านี้ก็ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้มนุษย์ เพราะแม้เราจะยังไปไม่ถึง แต่ทุกทฤษฎีก็ทำให้เราเข้าใจจักรวาลมากขึ้น และบางครั้งความฝันอันยิ่งใหญ่ก็มักเริ่มจากสิ่งที่ดูเป็นไปไม่ได้ เหมือนที่ไฟฟ้าและการบินเคยเป็นเพียงนิทานในอดีต ความเร็วแสงจึงมากกว่าตัวเลขทางวิทยาศาสตร์ มันคือขอบเขตแห่งความเป็นไปได้ที่ธรรมชาติขีดเส้นไว้ เส้นที่แบ่งระหว่างสิ่งที่เป็นไปได้กับสิ่งที่เป็นเพียงจินตนาการ และเรากำลังยืนตรงเส้นนั้นเสมอ แม้เทคโนโลยีจะพัฒนาไกลแค่ไหน แต่กฎฟิสิกส์ก็ยังคงเป็นภาษาที่จักรวาลใช้พูดกับเรา เราสามารถเข้าใจมันได้ แต่ไม่สามารถละเมิดมันได้ เพราะมันคือโครงสร้างของความจริงที่เรามีชีวิตอยู่ในนั้น ทุกครั้งที่นักฟิสิกส์มองขึ้นไปบนท้องฟ้า พวกเขาไม่ได้เพียงมองเห็นแสงจากดาวฤกษ์ที่ห่างออกไปหลายล้านปีแสง แต่พวกเขากำลังมองเห็นขีดจำกัดที่จักรวาลตั้งไว้ให้เรา และความพยายามในการเข้าใจมันคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์พิเศษ บางคนเชื่อว่า อนาคตอาจมีหนทางใหม่ที่เรายังมองไม่เห็น บางทีฟิสิกส์อาจเปลี่ยนอีกครั้ง เหมือนที่สัมพัทธภาพเคยเปลี่ยนทุกอย่าง แต่จนกว่าวันนั้นจะมาถึง เราจะต้องเคารพกฎของแสง และเรียนรู้ที่จะเติบโตภายในขอบเขตที่มันสร้างไว้ ในทางหนึ่ง ความเร็วแสงคือรั้วแห่งความปลอดภัยของจักรวาล มันทำให้เวลาเดินไปข้างหน้าอย่างมีระเบียบ ทำให้เหตุและผลยังคงมีความหมาย และป้องกันไม่ให้ความวุ่นวายเข้าครอบงำความเป็นจริง ถ้าไม่มีขีดจำกัดนี้ ทุกสิ่งอาจเกิดขึ้นพร้อมกัน อดีต ปัจจุบัน และอนาคต จะหลอมรวมเป็นสิ่งเดียวกัน และจักรวาลจะไม่มีทิศทาง ไม่มีความต่อเนื่อง มันจะกลายเป็นเพียงความว่างเปล่าที่ไร้กาลเวลา ดังนั้น การที่เราไม่สามารถเร็วกว่าแสงได้ อาจไม่ใช่ข้อจำกัด แต่เป็นของขวัญจากจักรวาล เพื่อให้เรามีเวลา เรียนรู้ สร้าง และเข้าใจสิ่งที่เราเป็น ก่อนที่จะไปไกลกว่านั้น มนุษย์อาจยังเดินทางได้เพียงเศษเสี้ยวของความเร็วแสง แต่เราก็ได้เดินทางไกลในความเข้าใจ เรารู้จักแรงโน้มถ่วง เวลา และพลังงานในแบบที่ไม่เคยรู้มาก่อน และการตามหาความจริงนี้คือการเดินทางอันแท้จริงของมนุษย์ วันหนึ่งเราอาจไม่ต้องเดินทางด้วยความเร็วแสง แต่ด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่า เพราะการสำรวจจักรวาลไม่ได้อยู่ที่ระยะทาง แต่อยู่ที่การเปิดขอบเขตแห่งความคิดของเราเอง สุดท้ายนี้ ความเร็วแสงไม่ใช่ศัตรูของมนุษย์ แต่มันคือเครื่องหมายแห่งความสมบูรณ์ของจักรวาล มันทำให้เรารู้ว่าทุกสิ่งมีขอบเขต มีเหตุผล และมีจุดสมดุล และแม้เราจะไม่มีวันแซงแสงได้ แต่เราจะไม่มีวันหยุดฝันที่จะเข้าใกล้มันมากที่สุดเท่าที่มนุษย์จะทำได้
ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราววิทยาศาสตร์และอวกาศ สไตล์พอดแคสต์แบบนี้ และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และทั้งนี้เพื่อนๆยังสามารถสมัครสมาชิกกันได้อีกด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน หรือคอมเมนต์มุมมองของเพื่อนๆมาได้ ทางเราอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน และพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราววิทยาศาสตร์และอวกาศ ที่คุณอาจไม่เคยรู้